แก้สมการหาตัวแปร2ตัวแปร จาก2สมการทำอย่างไรมาดูกันนะครับอันนี้เป็นคณิตศาสตร์ ถ้าเป็นสอบแข่งขันอาจจะเป็นป.6 ก็ได้นะฮะเข้าม.1 นะฮะส่วนม.1 ก็ได้นะกำลังขึ้นมานะฮะเดี๋ยวมีบทที่2นะครับสมการนะฮะโอเคมาเริ่มเลยนะฮะนะ เราต้องทำสมการ1ตัวแปรก่อนก็คือสมการที่1เพราะสมการที่2มันจะมี2ตัวแปรเห็นไหมมี m กับมี n นะ2ตัวแปรจะเพิ่งทำสมการที่2ก่อนนะครับอ่ะ โอเคเฮ้ยจากสมการที่2ทำยังไงดี จากสมการที่2นะต้องจัดการกับทศนิยมก่อนวิธีการก็คือให้เราคูณอะไรครับ คูณ10หาร10ข้างล่างนี่ต้องคูณ10เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าคูณ10ตลอดนะข้างล่างนะ ส่วนต้องคูณ10เศษก็ต้องคูณ10เพราะว่าเศษมันจะมีทศนิยมไงทำให้เป็นจำนวนเต็มซะหลักการคือให้มันเป็นจำนวนเต็มให้ได้ ข้างบนคูณ10ได้ 10n ข้างล่างคูณ10ทศนิยม 0.2 คูณ10เหลือ2เราลบกับอะไรฮะอันนี้ ข้างล่างคูณ10เหลือ3นะฮะ ข้างบนนะฮะข้างบนคูณ10นะฮะเอา10ไปคูณเลยนะฮะ10ไปคูณได้18เอา10ไปคูณ2ได้ 20n นะฮะอย่างนี้นะแล้วเท่ากับอะไรครับ10ส่วน10ก็คืออะไรครับ1แหละไม่ต้องคิด ตอบ1เหมือนเดิมนะครับ10หาร10ได้1คูณ1ก็ได้1เท่าเดิม อันนี้ตัดแล้วกันนะฮะเหลือ 5n ลบกับ เฮ้ยถ้ามันมีส่วนส่วนเดียวทำไง ถ้ามีส่วนส่วนเดียวใช่ไหมให้เอา3คูณตลอด นะ3แจกกันเลยครับใครมีส่วนก็แจกให้หมดทุกคนนะ3 5 15 15n แล้วก็ลบด้วยอันนี้ใส่วงเล็บนะลบกระจายนะ โอเคลบกระจายไปเป็นลบ18ลบคูณลบเป็นบวก 20n นะครับนี่เท่ากับอะไรครับ3 1เป็น3ก็ตัวแปรอยู่ฝั่งซ้ายแล้วกันอันนี้35นะครับ 35n ฝั่งขวาย้าย18จากลบย้ายไปบวกนะครับย้ายไปบวกก็เลยกลายเป็น21แล้วก็35ทำอะไรอยู่คูณอยู่ย้ายไปหารนะฮะ21หารด้วย35ไป เอา7หารดีกว่าเนาะ7อะไร7 3 7 5 3 5นะครับโอเคได้ n คือ3ส่วน5แล้วนะ จากนั้นเอา n ไปแทนค่าสมการที่1นะครับ ก่อนจะแทนเนี่ยมันมีส่วนใช่ไหมกำจัดส่วนก่อนหารอยู่ใช่ไหมย้ายไปคูณนะฮะ6มาคูณกับ1ส่วน3ตัดกันตอบอะไรครับตอบ2นะฝั่งนี้จะตอบ2นะครับ อ่ะได้ m ลบ10นะ n ส่วน3จับเท่ากับอะไรฮะเอา2ไปคูณ2คูณ m บวก 5n นะครับ แทนค่า n คราวนี้แทนค่า n ไป n แทนด้วย3ส่วน5นะอันนี้10ส่วน3คูณ3ส่วน5 อันนี้2อันนี้ m ไม่รู้นะครับ ก็3ส่วน5ไปโอเคตัดกันนะ อ๋อตัด3ตัด3ไปปึ้งหาย10หาร2 10หาร5เหลือ2นะครับ อันนี้ก็2ใช่ไหมอันนี้ตัดกันไปเหลือ3นะเอา2กระจายครับเป็น 2m นะ 2m แล้วก็ฝั่งนี้ก็2 3เป็น6ฝั่งซ้ายมี m ฝั่งขวามี 2m นะย้ายไปลบนะฮะเหลือ m เดียว นะครับเอา ลบ6เอา6มาลบแล้วกัน <laughs> ลบ2ลบ6งั้น m ข้อนี้เลยตอบลบอะไรครับลบ8นะฮะ เป้าหมายอยากได้อะไรอ๋อเนี่ยสิ่งที่เขาต้องการคือตรงนี้นะครับก็แทนค่าได้เลยครับแทนค่า m ด้วยอะไร ด้วยลบ8นะครับ นะฮะแล้วก็15คูณ n n เท่าไหร่ครับ n เป็น3ส่วน5นะครับ คูณก่อนนะอย่าลบกันก่อนนะนี่ตัดเหลือ3 3คูณ3ได้9ลบ8บวก9คำตอบคือเลข1นั่นเองโอเค